เฮ้ยแย่แล้วอีกไม่นานพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะเนี่ยยังไม่มีที่พักเลยอะแล้วนี่หมู่บ้านอะไรวะเนี่ยตอนนั้นมีเหมือนน่าจะมีคนอยู่ในขอให้เป็นไม่เป็นหมู่บ้านร้างได้ไหมอะว่าจะขอพักสักคืนนึงอะเฮ้ยเราต้องเดินทางกลับบ้านอีกไกลแน่เลยอะเออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย ใครเนี่ยคนบ้านไหนเนี่ย
อ๋อพอดีผมเดินทางมาถ่ายพวกสัตว์ในป่านะครับแต่ว่าทีนี้น่าจะกลับบ้านไม่ทันน่าจะพระอาทิตย์ตกดินก่อนกลัวกลัวหมีด้วยครับ
โอ้มาไกลนะเนี่ยทางเดินอยู่ไกลนู่นตรงทางถนนอยู่ฝั่งนู่นเหรอ
โอ้ยคนบ้านนอกอะเนี่ยเออใช่ครับพอดีผมเลยอยากจะขอพักที่นี่คืนนึงได้ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเช้าผมจะรีบออกไปเลยครับ
โอ้มันก็ได้แล้วแต่เองต้องนอนกับเพื่อนข้าที่นอนรับเป็นหลายปีเลยยังไม่ตื่นเลย
นอนรับหลายปีเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับน่ะ
โอ้ยเป็นยังมีชีวิตอยู่นะยังหายใจอยู่
โอโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเอาเป็นว่าผมยอมทำทุกอย่างเลยครับขอให้ได้แค่นอนคืนเดียวก็ได้ครับ
โอ้สบายสบายแค่คืนเดียวไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวแต่ว่าเองต้องช่วยทำงานหน่อยขี้เกียจนะวันนี้
ทำงาน ทำฟาร์มได้ทำฟาร์มก็ได้นะครับผมทำฟาร์มเก่งมากเลย
โอเคงั้นก็ไปทำฟาร์มให้หน่อยแล้วก็เออมีเรื่องนี้ห้ามลืมเลย
โอ้ยโอ้ย ครับผม
วันนี้เองต้องไปไหว้ศาลเจ้าตรงฝั่งนู้นเห็นไหมอันเล็กๆกันนู้นนะ
อ๋อศาลเจ้าไอ้ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เขาเรียกศาลศาลศาลเจ้าจิ้วศาลเจ้าจิ้ว
อ๋อศาลเจ้าจิวอ๋อได้ได้ครับได้ครับแน่นอนอ๋อต้องเอาเทียนไปจุดด้วยใช่ไหมครับแล้วก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำฟาร์มก่อนนะครับผมจะได้รีบพักผ่อน
ใช่แล้ว เออ โอ้ยเดี๋ยวเว้ยแต่วันนี้เดี๋ยวนอนเว้ยโอ้ยดีจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอเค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 ทำฟาร์มทำฟาร์มแล้วก็นอนคืนนึงแต่ว่าเราต้องนอนกับใครนะทุกคนที่หลับมาปีนึงแล้วเหรอเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมไม่ก็อาจจะป่วยเนาะก็เหมือนกับเออเคยเห็นในข่าวอยู่ที่หลับหลับสามปีเขายังตื่นเลย
ครับ Official
โอ้ยกว่าจะเสร็จโอ้โหเต็มไปหมดเลยที่เราทำจนค่ำเลยเนี่ยเหลือฝั่งนู้นต้องตื่นไปทำตอนเช้าตอนนี้เหนื่อยแล้วไม่ไหวอ่ะโอ้ยกลับบ้านนอนดีกว่าวะเออเหมือนเขาจะให้เรานอนบ้านหลังนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงคนนี้เหรอที่เขาบอกว่าให้เราดูแลไม่ใช่ดูแลเขาดิให้เรานอนกับเขาคืนนี้หลับลึกเหมือนกันเนาะโอเคงั้น เอานี่ใส่ก่อนเลยโอเคไม่น่าจะลืมอะไรแล้วงั้นนอนดีกว่าไม่ไหวแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวฉันมันเล็กขนาดนี้วะเนี่ยตื่นมาเฮ้ยตัวอย่างเล็กเลยตัวเราทำไมมันเล็กขนาดนี้วะเนี่ยแย่แล้วทำไงดีอะหรือว่าเป็นเพราะเมื่อคืนเราลืมไหว้ศาลหรือเปล่าวะน่าใช่แน่เลยนี่ ลุงได้ยินผมไหมลุงลุงครับลุงครับได้ยินผมไหมช่วยด้วยใครก็ได้โอ้เสียงเราเล็กขนาดนี้ใครได้ยินเราวะเนี่ยหรือว่าเราต้องพูดใกล้ๆหูลุงลุงอาจจะตื่นก็ได้แต่ว่าเขาหลับมาปีนึงก็ไม่ใช่เหรอเนี่ย ลุงครับขออนุญาตนะครับชึบอุ้ยโอเคเราลงไปในช่องนี้ชึบ ลุงครับลุงได้ยินผมไหมลุงลุงได้ยินผมไหมต้องพูดใกล้หูมากกว่านี้ปะเนี่ยฮัลโหลลุงครับเดี๋ยวนะรูหูนี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวลุงไม่ใช่คนเหรอก็ว่าอยู่ทำไมหลับไปปีแล้วยังถึงยังมีชีวิตอยู่นี่ลุงไม่ใช่คนนี่มันมีทางเข้าไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในดิชึบ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยทำไมมันใหญ่แบบนี้เนี่ยหรือว่าเราอยู่ในความทรงจำของไอ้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 ชาวบ้านตัวนี้วะเนี่ยที่มันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
แอบสาวน้อยสาวน้อย
โยกอีกโยกอีกวู้
อุ้ยตอนนั้นมีผู้หญิงด้วยเนี่ยน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นผับปะอะไรอย่างงี้ปะ
เอาอีกโยกอีกเว้ย
โอ้ยมีผู้หญิงด้วย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ยสวยมากเลยนมโตโต
โอ้ตู้ใจตู้ใจ
โอ้ย เออแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงวะเนี่ย
เอออะไรอยู่นะพ่อหนุ่ม
ผมจะเอ่อจะถามว่าจะออกไปจากที่นี่ยังไงครับ
โอ้มันออกทางเดิมไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่ครับใช่
แกต้องออกมาทางประตูนู้นน่ะ
ประตูฝั่งนู้นเหรอครับเนี่ย
อ้าวใช่แล้วแต่ว่าแกต้องมีกุญแจก่อนนะ
แล้วผมจะเอากุญแจจากไหนฮะ
อย่างนั้นแหละน้องอย่างนั้นแหละน้อง
อ๋ออยู่ในห้อง วี ไอพี น่ะ
ห้อง วี พี โอเคได้ครับห้อง วี ไอ พี
เฮ้ยไอ้หนุ่มยามเข้า
เออทำไมฮะ
ที่นี่สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นมีบัตรหรือเปล่า
ไม่มีบัตรฮะ
หนุ่มถ้าจะเข้าห้อง วี ไอ พี นายต้องมีบัตรก่อนนะ
อ๋อต้องซื้อกับคุณใช่ไหมครับ
อ้าวใช่แล้ว
เราจะเอาเงินจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย หรือว่าถ้าเราแอบย่องขโมยเงินที่เขากำลังแจกกันอยู่ล่ะ
เอาเองเอาอีกเต้นเองเลยนะ
เฮ้ยเป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้มันโจ้งกันไปล่ะหรือว่าเราต้องหาวิธีปิดไฟแล้วเราลองขโมยเงินดูน่าจะได้นะเว้ยโอเคงั้นเราคัดเอาท์มาอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำชายเอาห้องน้ำหญิงคัดเอาท์มาอยู่ไหนวะเนี่ยเราต้องหาสวิตช์ไฟที่สามารถปิดไฟตรงนี้ได้สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ ห้องน้ำหญิงมีปะวะไม่น่าจะมีหรอกมั้งสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟถ้าเราสามารถปิด
วู้
สวิตช์ไฟได้เราจะ
คนเด็กคนเด็ก
เอาเงินได้อยู่
เด็กกว่าหมูเด้งอีกเนาะ
นี่ไง คัดเอาท์โอเคงั้นหนึ่งสองสาม ไฟน่าจะดับแล้วใช่ปะ ดับแล้วจริงด้วย
เฮ้ยรปภไฟดับรปภ
เฮ้ย ไฟดับได้ไงโอ้ยไฟดับได้ไงอ่ะ
เฮ้ยกำลังมันเลยกำลังดูอะไรเด้งๆเลยโอ้ยเร็วๆนี้
โอเคจังหวะนี้แหละ โอเคเงินเงินอยู่ด้านล่างเราจะลงไปเอาเงินดีไหมเนี่ย
เฮ้ยใครชนไหนกูวะ
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
เอามึงเก๋าเหรอ
เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะไอเวน
เอามึงมาชนกูก่อนนะเว้ย
มันตีอยู่มันตีอยู่โอเค
เอามึงเจอกูหน่อยเอ้ย
จังหวะนี้แหละ
โอ้ยมาดิมาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมึงเก๋าเหรอ
โอเคโอเคเปิดไฟคืนโอเคเปิดไฟหนึ่งสองสามโอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคไฟกลับมาปกติแล้ว
เอ้ามึงไม่ได้ต่อยกูดิ
เฮ้ยขอโทษเลย
เอาขอโทษเหมือนกันเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ใครต่อยกูวะ
โอเค อ่าผมมีเงินแล้วครับ
เออมีเงินได้ไงเนี่ย
เอ่อขอบมากครับโอเค
ทำไมทำไมไอ้นมมันไอ้นมนั้นเปียกวะ
นี่ บัตร วี ไอ พี ครับเอาไปโอเคเรามาเรียบร้อยแล้ว
เด้งต่อเลยนะ
เฮ้ยแล้วไหนวะเนี่ยไอ้คนที่มีกุญแจสวัสดีครับ
ว่าไง
เออผมเอากุญแจน่ะพอดีว่ามีคนสั่งมาจากด้านนอก
โอ้นายสมชายใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับขอบคุณมากครับผมอืมก็ง่ายกว่าที่คิดนี่ไม่ยากเท่าไหร่โอเคไปแล้วไม่เคไม่มีใครสังเกตโอเคจังหวะนี้แหละเพื่อเปิดแล้วก็ปิดเลยโหแล้วข้างหน้านี่มันอะไรวะเนี่ยเออไปไงวะเนี่ยด่านหน้าเนี่ยทางไกลนั่นเลยขี้เกียจเดินจังเลยฮะถนนก็เป็นเป็นลูกลี่ลูกลังด้วยเขาเรียกถนนอะไรนะเออเออยางมาตอยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยในนี้มีมีน้ำมันกับอะไรอะกล่องโกคาร์ทอะไรเนี่ยกล่องแคปซูลเหรอเปิดดิโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโกคาร์ทชึบโอเคสวยมันหันไปทางอ่ะไปหนึ่งนะก็ต้องหันทางนี้อุ้ยโอเคติดมือชึบทางนี้ได้ไหมโอเคได้แล้วแล้วก็เติมน้ำมันก่อนโอเคมีรถอยู่ดีนะว่ามีรถโอ้ง่ายๆเลยเติมมาเสร็จแล้วโอเคครึ่งถังพออ่ะปึ๊บโอ้โห นี่แหละขับง่ายขับขี่ง่ายเดินปลอดภัยหน่อยอุ้ยในหัวสมองของไอ้ตัวที่มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยฮะเฮ้ยข้างหน้าอะไรอะหรือว่าตัวนี้มันเป็นมันเคยเป็นคนที่ชอบเที่ยวผับบ่อยแล้วก็ชอบขี่โกคาร์ทแน่เลยเราก็เลยอยู่ในความทรงจำของเจ้าเจ้าตัวที่มันนอนเป็นปีเนี่ยนอนเป็นผักเนี่ยฮึบโอ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเท่โคตรเท่กูมีลูกเลี้ยงลูกหลังด้วยเหรอเนี่ยชึบอึบชึบชึบโอเคสวยหันขวาเลี้ยวซ้ายแงนโอ้ยติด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 ไปนึงหันขวานิดหน่อยโอเคเลี้ยวขวานิดนึงอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบแล้วโอ้ยเมื่อกี้ถ้าไม่มีนายตันนี่เรา ตกตายนะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเกือบไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยโอเคได้อยู่โอ้ระวังหนามด้วยเดี๋ยวเราพังถ้ายางแตกทีนี้คือจบเลยเนี่ยโอเคค่อยๆขับเดี๋ยวยางแตกโอเคเลี้ยวขวาโอเคสวยอยู่เดี๋ยวขวามือเดี๋ยวมันเป็นไอ้หลุมอีกปะเนี่ยต้องค่อยๆเช็คโอเคไม่มีนะโอเคไปได้ไปได้ชิว ค่อยๆค่อยๆเลี้ยวขวานิดเลี้ยวซ้ายหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีทางอย่างนี้แสดงว่าข้างหน้ามีหลุมชัวร์เลยโอเคตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก แล้วก็นับหนึ่ง สองสามไปฮึบโอเคสวยดอดจอดเก็บไว้ก่อนชอบโกคาร์ทเก็บไว้เอาทุบไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรวางนี่แหละโถ่เอ้ยนึกว่าจะไปได้แอบจะเอากลับบ้านซะหน่อยโอ้นี่ต้องปีต่อหรือว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันเป็นหลายอย่างเลยเป็นคนที่ชอบเที่ยวผับเป็นคนขี่โกคาร์ทขับรถเก่งขับรถบ่อยเอ่อขับรถเก่งแล้วก็ชอบปีนเขาด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วขึ้นอย่างยากเลยโอเคไปไปโอเค สวยได้อยู่โอเค แล้วก็ชอบปีนเขาอีกโอ้โห โอเคหวังว่าถ้าเราสามารถออกจากที่นี่ได้เราจะกลับเป็นตัวใหญ่นะชึบโอเคไปต่อโอ้ย อุ้ยเกือบเกือบแล้วโอเคเกือบเราแต่กลับมาได้โอเคแล้วก็ตรงนี้ ปีนขึ้นสลามเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็กดปุ่มฮึบโอเค ไม่ยากเท่าไหร่โอเคโอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ที่ปะได้โอเคผ่านไปแล้วเสียงอะไรวะลอยได้เสียงเท้าโยเยะหมดเลยเฮ้ยใครอะผู้หญิงเต็มเลย ไอ้เปิดอย่าปิดเปิดเว้ยมันมันบังอะมันบังไม่เราเปิดอะโอเคได้อยู่เฮ้ยไปนึงฮึบปิดปิดปิดโอเคโอ้โหผู้หญิงเต็มเลย โอ้ยไอ้นี่เป็นคนเจ้าชู้น่าดูโอ้ยแล้วข้างหน้าเหมือนต้องเราต้องเราต้อง เราต้องตีเหรอเราต้องทำไงอะเราเราจะหากุญแจหรือว่าบางตัวมันจะมีกุญแจอยู่เราต้องค้นเรื่อยๆค้นเรื่อยกุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยค้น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 ขอโทษที่ทำร้ายนะครับอันนี้จะเป็นสาวสาวที่ไอหุ่นยนต์ตัวนี้เคยชอบหรือเคยรักแน่หรือว่าเคยเป็นแฟนกันนี่แหละโอ้มีเป็นสิบเลยที่เขาเป็นมีมกันโอ้โหในสมองของเธอมีเขากี่คนอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นมีมอย่างนี้เลยเฮ้ยต้องมีสักตัวหรือว่าเราต้องสังเกตจับผิดภาพตาสีฟ้าทุกตัวมันคงไม่มีตาตัวอื่นไหนผิดปกติใช่ไหมเออหาก่อนอืมฟ้าฟ้าฟ้าอันนี้ก็ฟ้าอันนั้นก็ฟ้าโอ้โห เราต้องหาสิ่งที่ผิดปกติจากที่นี่หรือเราลองค้นทุกตัวเลยปะ ค้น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 ทุกตัวค้นทุกตัว เอ่อขอหน่อยครับมีคนไหนที่มีกุญแจไหมครับสาวสาวสาวๆเอ้ยตบหน่อยเอ้ยฝรั่งกันหมดเลยเอ้ยก็หาไม่เจอเลยตัวไหนวะตัวไหนตัวไหนตัวไหนหาก่อนหาก่อนตัวไหนเอ่ยคุณอยู่ข้างในตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยที่มีที่มีกุญแจตัวไหนสาวสาวสาวโอ้สาวเต็มหมดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดคันหมดเลยตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวคนอื่นตาฟ้าคนนี้ตาน้ำเงินปะเฮ้ยคนนี้ตาสีน้ำเงินโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้แต่ขอดูหน้าหน่อยดิโอ้นี่ไงตาเขาโอ้ตาเขาตัวอื่นเป็นสีฟ้าอย่างนี้แต่คนนี้เป็นตาน้ำเงินโอ้ อืมเฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้โอเคได้ละไปกันต่ออุ้ยเราอยู่ไหนวะนี่ห้องเฮ้ยโอ้โห ตัวใหญ่ชะมัดเลยหนีดีกว่าเดี๋ยวมันกินเฮ้ยโอ้โห จะเป็นขนาดนี้เลยเหรอมันจะไม่เห็นปะวะ ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นใช่ไหมเฮ้ยมาเห็นแล้วมาเห็นแล้วอู้มันคือหุ่นยนต์เหรอเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่ๆเลยอุ้ยอาวุธอาวุธฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี ว้าวไอ้โนมมาดิน่าจริงเขาเข้ามาเลยพี่เมียจีไล่ไอ้น้องไอ้น้องโอเคแต่มันมีอย่างละนัดเราต้องฆ่ามันด้วยการใช้แต่ อาร์ พี จี แต่ว่าทุกๆกล่องมันจะมี อาร์ พี จี อยู่แต่ว่าตอนนี้โอเค นี่ไง เรื่องมันมีเท่าไหร่ไม่ได้หมอนี่เนี่ยโอเค อาร์ พี จี อุ้ยกล่องนั้นก็มีกล่องนี้ก็มีโอเคเอามามาเลยเจอกันหน่อยปึ๊บนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยังไม่ตายอีกเหรอชุดเยอะชุดโคตรโหดอุ้ยแต่มันน่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าวะเนี่ยเราจะไหวกับมันไหมปึ๊บ โอเคยังไม่พออีกโอ้ยเข้าไปดิตามมาโอเคตรงนี้มีกล่องหนึ่งฉันจะยิงแกนี่แหละเวนมาดิ นี่ไง โอ้โหเอาตายแล้วเนี่ยอันนี้คืออันนี้คือศพใช่ไหม มันมันมันคือศพใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วยโอเคน่าจะหมดแล้วแล้วประตูทำไมไม่เปิดวะเนี่ยข่าวก็เต็มไปหมดเลยเฮ้ยอ้าวประตูเปิดแล้วสวยโอเคทิ้งของมีค่าให้หมดก่อนอืมทิ้งไปทิ้งไปไม่ได้ใช้แล้วเอาไปจงไปจีเนี่ยทิ้งไปหมดโอเคไปสู่อิสรภาพ โอ้ยโอ้ยออกมันได้แล้วอุ้ยเรากลับมาตัวใหญ่แล้วโว้ยในที่สุดเฮ้ยโอเคเราต้องไปจุดธูปไปนั่นก่อนเลยอย่างแรกเลยเฮ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวสวัสดีครับ
อ้าว วันนี้นมโอ้เป็นไงบ้างนอนสบายไหม
เอาสบายครับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปดูข้างในนะครับพอดีว่าผม
อะไร
ผมฉี่แตกไว้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอยู่
โอ้ฉี่แตกนี่เด็กนี่ฉี่แตกก็ทำความสะอาดได้เลย
โอ้ย อุ้ย แต่เออคนนั้นหายไปแล้วแย่แล้วเราต้องรีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวเขารู้เอาศาลเจ้าครับผมมากเลยนะครับที่เอ่อให้ผมกลับไปตัวใหญ่เขามองหน้าเราชิบหายแล้วเออว่าไงครับว่าไง คุณลุง
เอ้ยไอ้นุ่มหุ่นยนต์ไม่ใช่หุ่นยนต์เออเดี๋ยวเออเบื่อจะได้ไปได้ไง
ว่าไง ผมรู้แล้วว่าเขาคือหุ่นยนต์
เอาไหนรู้เมื่อไหนรู้แล้วไหนคงไม่ชื่อต้อไม่ได้ไอ้นุ่มเอ้ย
ผม แย่แล้วหรือว่า
ออกออกมาเลยหุ่นยนต์ทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยอย่านะไม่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 
ไล่ตามมันไม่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 
ไม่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 
แย่แล้วแย่แล้วตามมาเต็มเลยหนีแล้ว
ไม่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  ฆ่ามัน